สวัสดีนะครับ เช้าวันพุธก็ หลังจากทำ build ฟาร์ม Blood Knight ไปแล้วก็
The beast.
ปรากฏว่าติดปัญหา maintenance ตอนนี้ก็อัปเดตอีกแล้วครับ โปรแกรม ก็ พามาดู
I wouldn't sleep here.
บรรยากาศการอัปเดต
Lots of bears around.
อ่า ก็ลองดูกัน สีสันของเกม ช่วงอัปเดตก็มี cutscene สวยๆ ของดูอิด ผมก็ยังไม่ได้เล่นตัวดูอิดอย่างเป็นจริงเป็นจังนะ
Invade an animal's den.
ดูก็มีผู้เล่นหลายคนก็ลองเล่นกัน พี วี พีพี
And you're asking to get bit.
วี อีกันก็ดู ก็จะมี มี
Animals don't worry about why you're in their home.
การ ฟาร์ม ที่ เรียกว่าก็รวดเร็วก็
They just want you gone.
เรื่องที ทีก็จะเป็นแท้งเป็นอะไรอย่างเงี้ย
All these demons
ก็ ลองดูนะครับสำหรับดูอิด
across our land.
แปลงร่างได้ เป็นหมียักษ์ ครับ ช่วง
Waking up.
อัปเดต
A whole
นี่วันพุธก็แม่
of beasts.
ตื่นเช้ามาว่าจะฟาร์มจริงๆนี่คลิปนี้ก็อย่าเพิ่งกดหนีไปไหน
I wouldn't sleep here.
ผมว่าจะนำเสนอ
Lots of bears around.
การ ทำบิวฟาร์มของ Blood Knight ที่ค้างจากคลิปเมื่อกี้ คลิปเมื่อกี้ก็เป็น พี วี อี เหมือนฟาร์มเองนะ อัพเพิ่งอัพโหลดไปเป็นคลิปคลิปฟาร์ม พี วี อี Blood Knight สำหรับสายฟาร์มลงดันลงอะไรเงี้ยฟาร์มเองเดินฟาร์มทั่วไปก็ลองดูได้ ส่วนตัวคลิปนี้ก็จะทำสาย เอ เอส เอ เอฟ เค ฟาร์มนะครับเอาให้ครบ เอ เอฟ เค ฟาร์มของอ่า Blood Knight นะ มาดู เอ เอฟ เค ฟาร์มกันว่าเป็น ต้องใช้อะไรบ้างก็คือตัว Blood Knight เนี่ยตัว เอ เอฟ เค ฟาร์มนี่มันจะใช้ค้างคาวนะ ค้างคาวดูดเลือด อ่ามิว เอ เอฟ เค ฟาร์มของ Blood Knight เนี่ยแล้วคลิปนี้จะมีไฮไลท์ตรงที่จุดยืนฟาร์มที่ ยืนฟาร์มแล้วไม่ตายเออ เออ นี่ ที่ครั้งที่แล้วก็ค้างอยู่ที่ตัวละครนี้นะ ก็ที่บอกไว้ว่า สายฟาร์มโอ้โชคดีจริง สายฟาร์มก็แปลงร่างรัวๆนะครับก็แหม แปลงร่างแล้วก็ โยนเข้าสู่หมอฝูง monster ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องนะ อ่า นี่ครับการเดินของคลิปที่แล้วก็เราก็แปลงร่างแล้วก็ ชกชกชกลงพื้นนะครับแหมก็ dash dash ไปข้างหน้าก็จะมี dash ไปข้างหน้านี่ครับ ซึ่งก็ cooldown เร็วพอสมควร
Just wait.
นี่ครับมันจะมีพุ่ง dash ไปข้างหน้า ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะ
Time.
ก็ สิบห้าวิเลยนะการแปลงร่างทีหนึ่งก็
Again. It's recharging.
ถือว่าเอาเรื่อง
Need something reforged?
คราวนี้จะพาไปสำหรับสายอ่ะ ฟาร์ม ที วี สายฟาร์มแบบ AFK อ่า อ่า ฟาร์ม AFK เนี่ย มันจะใช้ค้างคาวเป็นหลักนะค้างคาวตัวนี้ คอยโจมตี เดี๋ยวผมจะพาไปที่ map ฟาร์มประจำก็ทั่วไปเขา ก็ไป map นี้กันนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ map นี้กัน มาฟาร์มพามาฟาร์มแบบนี้ ฟาร์มประจำกันนะ สำหรับบิวบิวที่ใช้นะ บิวที่ใช้เนี่ย skill เราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย ตัวนี้ผมก็เอาไว้ AFK ฟาร์มนะ ส่วนอื่นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ดูค้างคาวเป็นหลักนะ ขอแค่มีค้างคาวนะครับ อ่า ตัวนี้ค้างคาวดูดเลือด เป็น continue damage นะครับ ก็ continue damage ที่เราทำออกไปก็เป็นฝูงค้างคาวที่มันจะคอยแบบโจมตีให้เรา แล้วก็ ดูดทั้งเลือดเราและเลือดเขาครับ ก็ ตัวอุปกรณ์สวมใส่ก็จะมี หลักๆก็คือเราจะต้องอมีเสื้อตัวนี้ครับ Swarm of Bat นี่ครับ ก็เป็น increase สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค้างคาวแล้วนะ damage เพิ่ม damage แล้วก็ตัวไหลไหลนี่ก็คือ มันก็จะเป็นการดูดเลือดนะครับ enemy นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ มันจะมันจะแบบ ทำงานแบบ ดูดเลือดเราว่างั้นเถอะ ทำ แล้วก็ไปจัดการ พวก monster ด้วย ตัวนี้ก็ช่วยชีวิตเราครับ support เลือดเรางั้น ระหว่างที่ไปทำการโจมตีก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ย มันจะ เพิ่มชีวิตเลือดเรา เพิ่มเลือดเราให้ยุบ ลองดูนะครับ ถ้ามันจะต้อง สามชิ้นนี้นะ สามชิ้นนี้ ชิ้นอื่นไม่มีอะไรนะ ชิ้นอื่นไม่ได้ซีเรียสหนึ่งสอง สามนะครับ สามชิ้นนี้สำหรับค้างคาวที่ทำให้มี damage เพิ่มขึ้น ส่วนพารากอนก็ผมก็ใช้เป็นฟาร์มไปทั่วไป ไม่ได้ซีเรียสอะไร ตัวนี้เราเราออกมาปุ๊บเราก็ ถ้าเรากดฝูงค้างคาวเนี่ย ถ้าเราไม่มีการโจมตี monster ไปนานๆนี่สังเกตนี่ครับ ตัวเลือดเนี่ยมันจะ มีปัญหาจะยุบไปเรื่อยๆมันกินเลือดเราว่างั้นเถอะมันจะกินเลือดเราได้มันจะสูบเลือดเราได้ เลือดมันจะลุกดิกลุกดิกนะครับ ดังนั้นเราต้องอยู่ตรงจุดที่ว่ามีมอนมีม่อนมาเรื่อยๆนี่ มุดเรามายืนอย่างเงี้ย ยืนทิ้งไว้เลยครับ AFK Farm ยืนทิ้งไว้เลยเนี่ย ค้างคาวเราจะบินไปโจมตีเองสังเกตอ่าเห็นไหม สบายสบายครับยืนทิ้งไว้เลยครับปัญหาตอนนี้ก็คือบ่อพิษ ซึ่งตอนนี้คลิปนี้อย่าเพิ่งกดหนีผมจะบอกว่ายืนจุดไหนแล้วไม่ตายครับบ่อพิษไม่เกิดจากที่เทสดูถือว่าโอ้โหนานนานจนเบื่อ มันก็ไม่เกิดเรียกว่าเป็นจุดฟาร์มลับเลยว่างั้นเออ ว่าช่องพญาพาลุยนี่คือฟาร์มจน จน จับจุดได้ว่างั้นเถอะเออเนี่ยเรายืนทิ้งๆไว้นะครับก็ค้างคาวเราก็ทำงานไปเองนะ เรียกว่านะ ค้างคาวเราจะหาจุดยืนดีๆครับอย่างนี้มันจะบินไปเองนะบินไปจัดการซ้ายขวาบนล่างไปเอง แล้วก็ปรับนิดนึงนะครับเนี่ยมุมนี้ไฟไม่ถึงอ่ะ ยืนตรงนี้สวยยืนตรงนี้สวยได้ฝูงบนได้กลุ่มม่อนด้านบนด้วยเห็นไหม แล้วก็มุมล่างด้วยเห็นไหมอ่ามันบินดูดูจากการบินของ ของค้างคาวเราอ่า แล้วจุดที่ผมจะบอกว่าไฮไลท์เลยนะจุดยืนฟาร์มที่มันไม่ตายนี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมพามาดูนะ ปรากฏว่าผมฟาร์มไปฟาร์มมาก็พบว่า จุดตรงนี้ เนี่ยข้างกำแพงตรงเนี้ย ไฮไลท์เลยเนี่ยแต่ถ้าเดินมาตรงนี้อาจจะตายได้เนี่ยขอบขอบไม่ได้เนี่ยต้องเบียดเบียดกำแพงเนี่ย เบียดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยแถวแถวบางๆเนี่ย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 หนาหนาตรงนี้สูงสูงนิดนึงเนี่ย เนี่ยแล้วค้างคาวเราก็ยังโจมตีได้นะ เนี่ยเนี่ยนะโจมตีได้สองกลุ่ม เรียกว่ายืนทิ้งไว้เลยเนี่ยลองดูนะครับเนี่ยยืนทิ้งไว้เลยเนี่ย เรียกว่าถือว่าแต่ว่าก็ต้องให้แบบฝั่งนู้นเขามีคนมาฟาร์มมาอะไรกันเยอะๆหน่อยเราก็แบบ สบายหน่อยเราก็แบบ ยืนขยับมาอีกนิดนึงก็ได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ยตำแหน่งดีๆหน่อยเออเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วลองปรับดูนะอ่าถ้ามันตายก็ขยับเข้าไปเข้าไปตรงนี้นิดนึงตรงแถวเนี้ยเนี่ยแถวแถวขอบถ้ามันไม่อยู่ขอบเดี๋ยวมันจะไม่ถึงม่อนฝูงนี้แล้วก็ม่อนฝูงนี้นะ จะมีสองฝูงนะ อ่าเราก็พยายามยืนขอบขอบมานิดนึงนะไม่เป็นไรครับดีกว่าเราก็ ทิ้งไว้สำหรับคนทำงานทำอะไรก็ทิ้งไว้ได้ ทิ้งไว้ฟาร์มได้เนี่ย ทิ้งไว้ได้แต่ว่าถ้ามีคนมาฟาร์มฝั่งนั้นเยอะๆม่อนเกิดไวมันก็จะส่งผลดีเนี่ยเนี่ยถ้าม่อนเกิดไวมันจะส่งผลดีกับเราถ้าคนฟาร์มฝั่งนู้นเยอะๆ เนี่ยช่วงม่อนมัน kill monster นี่เลือดเราก็จะเต็มขึ้นมา ตัวฝูงค้างคาวก็ดูดเลือดมาให้เราอะนะช่วงที่ไม่ได้ kill นี่เลือดอาจจะยุบยุบลงก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะตัวค้างคาวมันกินเลือดเราด้วยมันกัดเลือดเราใช่ไหมยุบลงเนี่ยพอกินก็เติมเต็มดูตรงหลอดเลือดผม นะตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าม่อนเกิดเร็วๆเรื่อยๆเราหาจุดที่ยืนแบบแอบๆนะ ตรงนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์นะสำหรับสาย เอ เอฟ เค ฟาร์มก็เอามาบอกเล่าก้าวสู่กันนะเลือดเรายุบถ้าไม่มี monster นี่ ก็จะแย่นิดหนึ่งนะครับก็มีนะถ้ามีมาเกิดเร็วๆว่าจะดีไหมเลือดเต็มคืนกันฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรขอให้เลือดเต็มคืนไม่ถึงกับไม่ถึงกับตายไปเลยอ่าก็ยืนแล้วเลือดยังไม่หมดเกินครึ่งหลอดค้างคาวก็ยังยังอยู่อยู่แต่เลือดต่ำไปจริงๆค้างคาวจะหายนะถ้ากดขึ้นมาใหม่นะ ค้างคาวนี่นะ ก็ เนี่ยเกิดขึ้นมาทันการพอดีเลือดกลับขึ้นมาพอดีหลอดเลือด แล้วช่วงที่มีคนฟาร์มเยอะๆมันจะเกิดเร็วม่อนเกิดเร็วก็ถือว่าค่อนข้างดีมากนะตัวนี้ก็ ฝากนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe กด ดูกดชมกันให้กำลังใจนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะวันนี้ถือว่าพาดูบิวทั้งฟาร์มทั้ง เอ เอฟ เค ฟาร์มแล้วก็จุดฟาร์มที่เรียกว่าไม่ตายมีจุดนี้นะครับแล้วก็ มีจุดนี้ผมว่าถือว่าดีไม่ตายผมว่าแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ดูเหมือนจะอยู่ได้นานหรือตายหรือเปล่าหรือไม่ตายนี่คือเข้าไปตรงมุมซอกๆตรงนี้ครับเนี่ย ตรงซอกๆนี้ตรงหลบหลุมเนี่ยแล้วก็มีแถวๆนี้อีก เนี่ยมุมมุมเนี่ยยืนชิดมุมมุมนี้ครับ เออมุมกำแพงเนี่ยยืนชิดมุมกำแพงเนี่ยเนี่ยเนี่ย แถวมุมเนี่ยเนี่ยมุมมุมหลบหลบลึกๆนะครับมุมหลบหลบลึกๆนะครับ ผมได้ทดลองดูเนี่ยเนี่ยมุมมุมเนี่ยลองดูนะครับไม่ตายครับเหมือนมันจะอยู่ได้นานเนี่ยแถวนี้ไม่ไม่ได้มี ไม่ยืนแถวนี้ก็อาจจะจะรอดได้ค้างคาวก็อาจจะทำลายแถวฝูงขอบขอบให้ให้ แล้วก็มีอีกแมปหนึ่งที่ผมไปยืน มีอีกแมปหนึ่งก็คือนี่ครับ เนี่ย นี่แมปนี้ Southern Deland นี่ก็คือจุดที่เขาฟาร์มกันประจำก็คือตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เป็นเมืองใช่ไหมตรงนี้ที่เป็น blacksmith แถวนี้ แล้วเดินลงมาตรงนี้เขาจะฟาร์มตรงนี้เรายืนอยู่แถวแถวขอบตรงขอบทางเดินลงมาเนี่ยอันนี้ก็อยู่ได้ไม่ตายเหมือนกันนะ เรียกว่า ถือว่าแจ๋ว นี่ ยืนฟาร์มทิ้งไว้ตรงนี้นะถือว่า แจ๋วถือว่า เนี่ยก็ฝากฝากฝาก ดูกันนะครับก็คลิปนี้ถือว่าไฮไลท์นะเดี๋ยวจะอัปโหลดละ นี่ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันวันนี้สวัสดีนะครับ